ผู้ลงทุนหลาย ๆ ท่านนะครับอาจจะมีข้อกังวลในการเทรดหุ้นหรือว่าอนุพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความกังวลว่าจะซื้อหรือขายไม่ทัน กังวลว่าราคาที่ตั้งเอาไว้เนี่ยมันจะมาถึงแล้วหรือยัง หรือกังวลว่าเราจะซื้อหุ้นตัวนี้ดีหรือเปล่า นับจากนี้ความกังวลของคุณจะหมดไปด้วย Streaming โปรแกรมซื้อขายหุ้นและฟิวเจอร์สออนไลน์ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ลงทุน ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับเราก็สามารถส่งคำสั่งซื้อขายได้ง่าย ๆ ดูราคาหุ้นได้แบบ Real Time มีฟังก์ชันในการแจ้งเตือนราคา รวมทั้งยังมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจลงทุนอีกมากมายครับ โปรแกรม Streaming ได้รับการตอบรับและใช้งานอย่างแพร่หลายในหมู่ผู้ลงทุน ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่น ใช้งานง่าย สะดวก และปลอดภัย เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายของผู้ลงทุน โปรแกรม Streaming นั้นจึงได้รับการพัฒนาให้สามารถใช้งานได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์ หรือโน้ตบุ๊ก ผ่าน iPhone iPad หรือ Android ที่มีฟังก์ชันให้คุณใช้งานได้อย่างครบครัน ทั้งการดูราคาได้แบบ Real Time พร้อมทั้งข้อมูลประกอบการตัดสินใจมากมาย รวมถึงกราฟทางเทคนิค และบทวิเคราะห์ร้อนๆ ส่งตรงจากโบรกเกอร์ การส่งคำสั่งซื้อขายก็ทำได้เองง่ายๆ และรวดเร็ว พร้อมฟังก์ชันแจ้งเตือนราคา คำสั่งจับคู่ และสรุปภาวะตลาดประจำวัน และล่าสุดกับนวัตกรรมใหม่ที่ Streaming นำมาใช้ เช่นการล็อกอินเข้าใช้งานโดยการสแกนลายนิ้วมือบนเครื่อง iPhone และ iPad การเช็คราคาหุ้นด้วยเสียง แค่เพียงพูดชื่อหุ้น Streaming ก็จะตอบราคาหุ้นล่าสุดกลับมาให้ในทันที ด้วยคุณสมบัติที่แสนสะดวกสบายเหล่านี้ เพียงแค่คุณมีโปรแกรม Streaming อยู่ในมือ การลงทุนก็เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นครับ